4 ราศีนะครับที่ในช่วงนี้เนี่ยเสน่ห์จะเหลือล้นเลยนะครับเรียกได้ว่าจะมีความรักนะฮะที่โอเคหรือจะ happy หัวใจเป็นสีชมพูนะครับซึ่ง4ราศีที่ผมพูดถึงนี้นะครับจะมีด้วยกันนะครับคือราศีเมษราศีกันย์ราศีตุลและก็ราศีมีนนะครับต้องบอกช่วงนี้เมษกับตุลนะครับจะมีคนเข้ามาแบบกะทันหัน นะครับจะมีเข้ามากระทันหันเลยคือถ้าคุณโสดอยู่นี่จะมีเข้ามาแบบกระทันหันนะครับอาจจะเป็นคนต่างถิ่นนะฮะต่างแดนก็ได้นะครับหรือว่าเขาจะเป็นคนที่เคยเจ้าชู้มาก่อนก็เป็นไปได้ด้วยนะแต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะจะมีรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้ต้องระวังนะต่อมาเลยฮะคือชาวราศีกันและก็ชาวราศีมีนนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีความรักสมหวังโดยเฉพาะนะครับถ้าโสดอยู่จะมีคนอายุมากกว่าเข้ามานะครับหรือว่าผู้ใหญ่แนะนำให้นะครับหรือเจอกันเพราะว่าเพื่อนแนะนำแต่ว่าเพื่อนจะเป็นเพื่อนที่ เหมือนกับแก่กว่าเรานะครับตรงนี้นะฮะซึ่งเขาก็จะมาเข้าอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับสี่ราศีที่ช่วงนี้จะมีเกณฑ์สมหวังด้านความรักเสน่ห์เหลือล้นก็คือชาวราศีเมษกันตุลและก็มีนครับ